ขอนำเสนอบ้านสวนในฝันของหลายๆท่านให้ได้รับชมกันนะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะมีพื้นที่ขนาด สามร้อยสามสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ พร้อมบ้านและเป็นสวนทุเรียนด้วย มีสระน้ำด้วยนะคะ ไว้นำน้ำใช้ภายในสวนได้เลยค่ะ ราคาหนึ่งแสนขออภัยค่ะ ราคา หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทต่อรองได้นะคะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง อยู่ใกล้ สามสี่สี่ แค่ ห้า กิโลเมตร อยู่ในชุมชน มีไฟฟ้า มีประปา พร้อมเลยค่ะ บนพื้นที่นี้นะคะ มีบ้านพร้อมอยู่หนึ่งหลัง มีโรงจอดรถ มีห้องเก็บของ มีต้นทุเรียนอยู่บนพื้นที่ประมาณ ยี่สิบ ต้นด้วยกัน มีเงาะ สองต้น มีมังคุด สี่ถึงห้า ต้นค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านวังจันทร์ อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยองนะคะ ไฟฟ้าประปาครบนะคะ เป็นบ้านมือสองสไตล์บ้านสวนทุเรียนค่ะ สนใจนัดชมพื้นที่ได้นะคะ ติดต่อสอบถามโดยตรงเพิ่มเติมตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป ในวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ